โอเคครับ 2 ชั่วโมงกว่าฮะ ผ่านไปทำการทดสอบเฟสลำโพงครับ ทดสอบประตูหน้า 6644 หุ้มหนังสีดำล้วนนะครับ ไฟ Ice Blue นะฮะ ทดสอบแผงหลังครับ 6644 เช่นกันครับ
โอเคครับ
เฟสลำโพงผ่านไปนะครับ ต่อมาฮะปิดเปิดไฟครับ งานเข้าสายเรียบร้อยทดสอบลำโพงเลยฮะ
เปิดไฟ
เปิดไฟเรียบร้อยครับ งานเข้าสายเรียบร้อยนะครับ ทดสอบ เสียงนะครับ นี่ฮะ แผงหลังทำงานแล้วนะครับ แผงประตูได้ยินชัดเจนฮะ เครื่องเล่นเดิมปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band power ใต้เบาะ1ตัวครับ สำรองไฟด้วย คลา X 1 ล้านไมโครฮะ YSK 1500.1 ขับ sub 10 นิ้วนะฮะ 156 ไว้คู่นะครับ แม่เหล็ก 2 ก้อนโครงหล่อฮะ ในตู้ band pass สีดำล้วนฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ2 ชั่วโมงครึ่งส่งงานกันแล้วฮะคันนี้เข้าติดตั้งตอน บ่าย5 โมงเย็นฮะ โอเค มาตามต่อตอนส่งงานครับ